สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมต้มสามสีกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ไส้เข้มข้นแป้งบาง นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันนะคะ เราใช้น้ำเปล่าหรือว่าน้ำมะพร้าวค่ะ อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม จากนั้นเราก็เคี่ยวน้ำตาลให้งวดค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลให้งวดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกที่ขูดแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ เราก็จะทำการผัดไส้นะคะให้แห้งแล้วก็เหนียวค่ะ เมื่อเราผัดไส้จนเหนียวและแห้งประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็พักให้เย็นค่ะ แล้วก็จะมีมะพร้าวทึนทึกที่ขูดแล้วนะคะ เราก็จะทำการนึ่งให้ร้อนประมาณ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานวดแป้งกันต่อเลยนะคะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราจะแบ่งเป็นสีๆนะคะ เราจะใช้สีละ ห้าสิบ กรัมค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็จะใช้น้ำอัญชันนะคะ เป็นสีที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะนวดแป้งนะคะ ให้เนียนเข้ากันนะคะ ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำอัญชันแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันอุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการนวดค่ะ โอเคค่ะ สีที่หนึ่งได้แล้วนะคะ สีที่สองค่ะ แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ เราก็นำไปเวฟประมาณสัก สามสิบ วินะคะ พอให้น้ำใบเตยอุ่นนะคะ แล้วก็นำมานวดแป้งให้เข้ากันค่ะ เราก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ น้ำใบเตย เสร็จแล้วค่ะ สีที่สองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำสีที่สามต่อค่ะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ และตามด้วยผงมันม่วงนะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชา เราใช้ผงมันม่วงของโอเรนทอลนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนวดแป้งนะคะ ด้วยน้ำอุ่นค่ะ ใส่ลงไป ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ น้ำอุ่น นวดแป้งให้เข้ากันค่ะ โอเคก็ได้แล้วนะคะ สีที่สามค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไส้นะคะ มาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ไส้ที่เราพักไว้ให้เย็นก่อนค่อยนำมาปั้นนะคะ เราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆ ขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ตามชอบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำแป้งนะคะ มาคลึงเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไส้มะพร้าวกวนของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดให้มิดนะคะ คลึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ เราจะทำให้ดูอีกสีนะคะ เราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำขนมต้มของเราค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เราจะต้มจนกว่าแป้งสุกค่ะ เราจะต้มนะคะด้วยไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าขนมต้มของเรานะคะสุกนะคะ มันจะลอยน้ำขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำขนมต้มของเราค่ะ มาวางไว้ในมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการคลุกให้ทั่วนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมต้มสามสีของแอดค่ะ ไส้เข้มข้นแป้งบางนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ